สวัสดีครับท่านผู้รับฟังทุกท่าน ผมอาจารย์ไผ่ทองสุข รัตนบริขารพระวัดป่า ขอนำหลักธรรมคำสั่งสอนขององค์หลวงพ่อชาสุภัทโท วัดหนองป่าพง จังหวัดอุบลราชธานี พระพ่อแม่ครูบาอาจารย์ มาให้ทุกท่านได้รับฟัง เพื่อให้เกิดสติสมาธิปัญญา ในทางด้านสัมมาปฏิบัติที่ดีงามแก่ทุกท่านครับ
พุทธังสรณังคัจฉามิ
พุทธังสรณังคัจฉามิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
สังฆังสรณังคัจฉามิ
สังฆังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
สรณคมนังนิธิตัง
อามปันเต
ยาวไปนะ ปานาติปาตาเวรมณี สิกขาปะทังสมาธิยามิ
ปาณาติปาตาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อทินนาทานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อทินนาทานาเวรมณีสิกขาปะทังส มาทิยามิ
อพรหมจริยาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อาพรหมจริยาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
มุสาวาทาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
มุสาวาทาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
สุราเมรยะ มัจจปมาทัฏฐานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
สุราเมรยมัชฌะปมาทฐานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
วิกาลโภชนาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
วิกาลโภชนา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
นัจจคีตวาติตวิสุขทัสนา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
สัจจคีตวาติตวิสุกทัสนาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
มาลาคันทวิเรปนะ ธารณมันดา นาวิภูสนทานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
มาลากันตาวิเลปนะธารณะมันตนาวิภูสนทานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อุจจาสยนมหาสยนา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อุจจาสยนามหาสยนา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อิมานิอัฏฐสิกขาปทานิสีเรนะสุขติงยันติสีเรนะโภคสัมปทา สีเรนะนิพุติงยันติตัตมาสีรังโสทะเย โอกาสต่อไปนี้ ญาติโยมทั้งหลายจงพากันตั้งใจ ฟังโอวาท ต่อไป จงตั้งอยู่ในความสงบทุกๆท่านเพราะว่าวันนี้ เป็นธรรมเทศนาที่ถ่ายทอด ออกจากพระองค์หนึ่ง ไปหาพระองค์หนึ่ง เพราะเกี่ยวกับแก่การภาษา วันนี้ อาตมาได้รับ นิมนต์จาก คุณแจ็ค ซึ่งเป็นลูกศิษย์เก่า ให้มาช่วย อบรมซึ่งธรรมะในที่นี้ด้วย ซึ่งอาตมาที่มาเห็นประชาชนทั้งหลาย ต้องการประพฤติปฏิบัติธรรมะ เป็นส่วนมากอยู่ในสถานที่นี้ก็มีความอิ่มอกอิ่มใจด้วย เพราะว่า ในเวลาปัจจุบันนี้ พวกชาว นักปฏิบัติทั้งหลายหรือชาวมนุษย์ทั้งหลายนั่นพึ่ง มีความเดือดร้อนกระวนกระวายหาความสงบได้ยาก การระงับ ซึ่งความวุ่นวายทั้งหลายเหล่านี้ นั้นนอกจากความสงบ ไม่มี ซึ่งแจ็คไร่เป็นประธานจัดสถานที่ขึ้นให้มีความสงบระงับเช่นนี้ จึงเป็นสิ่งที่สมควรมากที่สุด อย่างเราทั้งหลายจะรู้ได้ง่ายๆว่าวันนี้ <coughs> ซึ่งมีการพูดน้อยหรือมีการไม่พูดนั้น ก็เห็นประโยชน์แล้วว่ามันเป็นอย่างไร มันมีความสงบอย่างไรไหมอย่างนี้เราควรจะรู้กันแล้วว่านี่คือความสงบอันหนึ่ง สิ่งที่ให้ทำความสงบนั้นคือธรรมะ ธรรมะ คือสภาวะ ที่ถูกต้อง ทั้งหมด มีสิ่งที่ถูกต้อง นั่นเรียกว่าธรรมะ ธรรมะนี้ไม่มี ของใครเป็นเจ้าของ ธรรมะนี้คือความจริง ที่ตั้งอยู่ในโลก เมื่อตั้งโลกมาเมื่อไร สภาวะธรรมทั้งหลายก็ตั้งอยู่ อย่างนี้ เหมือนประหนึ่งว่าน้ำ ในพื้นดิน ซึ่งมนุษย์ทั้งหลายซึ่งขุดดินลงไปเห็นน้ำ ไม่ใช่ว่า ไอ้คนคนนั้น ได้แต่งน้ำน้ำมีอยู่แล้วแต่นาน เราเพียงที่จะว่าขุดบ่อลงไปให้เห็นน้ำเท่านั้น น้ำเป็นสภาพเดิมมีอยู่อย่างนั้นธรรมะนี่ก็เหมือนกันอย่างนั้น ก่อนจะประพฤติธรรมะ ท่าน ให้สมทานซึ่งศีลอย่างพุทธบริษัทได้สมทานกันวันนี้ เรียกว่าศีลแปดประการนั้น เพราะว่าการปฏิบัติธรรม อย่างยอดมันมีสามประการคือศีลหนึ่งสมาธิหนึ่งปัญญาหนึ่ง สิ่งทั้งหลายเหล่านี้ที่เราจะ มีเครื่องอุปกรณ์รักษาทั้งหลายเหล่านี้ เราทุกคนนั่งอยู่ในที่นี่มีแล้วมีกาย หนึ่งมีวาจาหนึ่ง มีใจหนึ่ง พร้อมแล้วสมควรที่จะต้องปฏิบัติธรรมะได้แล้ว ศีลดังกล่าวมานี้มีแปดประการนั้น ก็ เพียงว่า เป็นข้อห้ามเท่านั้น ยังไม่เป็นศีล เป็นข้อห้าม คล้ายๆกับว่ากฎหมายอันหนึ่งที่ตั้งขึ้นห้ามเป็นกฎหมายเท่านั้น เมื่อมนุษย์เราทั้งหลายนั้น มาประพฤติตามปฏิบัติข้อห้ามมันนั้นมันก็เกิด เป็นศีลขึ้นมาทุกคน การปฏิบัติ รวมยอดจะมีสองประการหนึ่ง เรียกว่าศีลธรรม สองเรียกว่าธรรมะ ล้วน คือการปฏิบัติให้พ้นจากทุกข์อันแท้จริง มีแล้วใช่ไหมทุกคน เอากายมาทุกคนไหม เอาใจมาไหม เอาวาจามาไหมมีพร้อมไหม หรือเอาไว้บ้านก็มี หรือเอามาทางนี้หมด ตรวจรู้ระรู้นะนี้มีแล้ว เราไม่บกพร่องโดยประการอะไรเลย มีเครื่องอุปกรณ์ทุกอย่าง เราทั้งหลายนั้น มีความเป็นทุกข์ เพราะ ใจขาดอาหาร ขาดอาหารทางใจ ใจเราขาดอาหารที่ ดี แต่ว่าอาหารร่างกายของเรามันพอสมควรแล้วทุกคน หรืออาหารทางใจคืออาหารทางจิต ที่มาปฏิบัตินี้เราพร้อมที่จะให้อาหารทางจิตให้จิตเรามันอ้วน อันนี้พูดตามความรู้สึกที่อาตมาได้ก้าวเข้ามาสู่ชาวตะวันตกนี่เป็นอย่างนั้น คือจิตไม่มีอาหารจิตเรานั้น ก็หมายความว่า ปล่อยจิตไปตามอารมณ์ อารมณ์เป็นอย่างไรก็ปล่อยจิตไปตามอารมณ์อย่างนั้น ผลที่สุดแล้วก็อารมณ์นั้นก็ดึงเราไปสู่ความทุกข์ เราทั้งหลายไม่มีปัญญาคือมันปราศจากอาหารนั้น เห็นความสุข ก็ตะคุบเอาเห็นความทุกข์ก็ไปตะคุบเอา ว่าเห็นสุขเป็นอย่างหนึ่งเห็นทุกข์มันเป็นอย่างหนึ่งไม่รู้จักแก้ไข ในส่วนตัวของเรา ใครเคยได้รับความสุขทางใจไหม ไอ้ความสุขอยู่นานไหม
How about that happiness? Did it stay for very long?
นั่น ไอ้ความสุขนั้นมันจริงไหม ถ้าความสุขมันจริงทำไมถึงเป็นอย่างนั้น นะ อันนี้เราขาดการพิจารณามิฉะนั้น ไอ้คุณแจ็ค จึงได้ตั้งคณะกรรมฐานขึ้นเนี่ยจะปฏิบัตินั่งให้สงบเพื่อรู้สิ่งทั้งหลายเหล่านี้ ฉะนั้นจึงเป็นเหตุให้เราปฏิบัติธรรมะ อย่างอื่นมีแล้วพร้อมทุกอย่าง แต่ว่าสิ่งปัญญาที่จะให้รู้จักทุกข์รู้จักเหตุให้ทุกข์เกิด รู้จักความดับทุกข์รู้จักข้อปฏิบัติให้ทั่วความดับทุกข์นี่ไม่มีหรือน้อยเกินไป เคยมีทุกข์ไหมเคยมีสุขไหม สุขทุกข์ อะไรมีราคามากกว่ากันรู้ไหมเคยพิจารณาไหม อืมเข้าใจอย่างนั้น ถ้าสุข มันจริง นะถ้าสุขมันเป็นของแน่นอน เอออ่ะมันคงไม่แปรปรวนไปเป็นอย่างอื่น ถ้าความทุกข์มันแน่นอน มันก็ไม่แปรปรวนเป็นอย่างอื่น สองอย่างนี้แหละ ที่พระพุทธเจ้าที่ผู้รู้ทั้งหลายให้รู้จักธรรมะ สิ่งที่เรา ตั้งใจปฏิบัติ อยู่ปัจจุบันนี้ก็เพื่อระงับความสุขความทุกข์ เรียกว่าความสงบ ความสุขนั้นยังไม่ใช่ธรรมะอันแท้จริงความทุกข์ก็ยังไม่ใช่ธรรมะอันแท้จริง ความสงบนั้นสงบจากสุข สงบจากทุกข์นั่นเอง โยมทั้งหลายถ้ารู้จัก น้ำตาจะไม่ได้ไหลอีกต่อไปแล้ว ถึงความสงบอย่างนั้นคือธรรมะ ที่เรานั่ง นั่งกรรมฐานนี้ มันน่าจะสงบนะไม่ได้ไปทำอะไรนะ นั่งอยู่เฉยๆดูลมหายใจเข้าออกอย่างนั้นมันก็ยังมีความวุ่นวายอยู่มันเป็นเพราะอะไรนี้ เคยพิจารณาไหม ทำไมถึงเป็นอย่างนั้น เคยพิจารณาไหม เออ เนี่ย มันเป็นอย่างนี้มันเป็นปัญหาที่พวกเราทั้งหลายจะได้พิจารณา เพราะธรรมะทั้งหมดนั้น มันตกอยู่ในสภาพความจริง ความจริงนั้นมันซ่อนอยู่ในสิ่งที่มันไม่จริง อ่าอ่าที่เรียกว่าไอ้ความเที่ยงมันซ่อนอยู่ในสิ่งที่ว่ามันไม่เที่ยง พวกเราทั้งหลายก็ไม่รู้จักว่า สิ่งทั้งหลายเดี๋ยวนี้มันแปรเปลี่ยนไปได้ ก็ได้ไปถืออันเดียวว่าให้มันเป็นอย่างนั้น ก็ได้เป็นทุกข์ ฉะนั้นพวกเราทั้งหลายจึงพิจารณาแล้วยอมรับ ยอมรับความจริง ที่เราไม่ยอมรับความจริงคือไม่เห็นอนิจจังทุกขังอนัตตาตามความเป็นจริงมันจึงเกิดความวุ่นวายเกิดทุกข์ขึ้นมาอย่างนั้นถ้าเรารับว่ามันเป็นจริงอย่างนั้น ก็เห็นความจริงเท่านั้นแหละมันจะไปที่ไหนล่ะ เปรียบเทียบเทียบเมืองไทย ไอ้เมืองไทยนะไทยแลนด์นะ ที่ฝึกธรรมะมา ถ้าหากว่ามีการเจ็บป่วย หรือมีอายุมากขึ้นมาป่วย พระท่านไปเทศว่า อันนี้มันเป็นอย่างนั้นเองของมัน มันมีเกิดแล้วมันมีแก่แล้วมันมีเจ็บมีตายอย่างนี้ คนแก่เมืองไทยจะยกมือขึ้นรับมา เพื่อจะรับพิจารณา ดูเหมือนว่าชาวตะวันตกนี่บางคนมาพูดถึงความแก่แล้ว ไม่อยากจะรับฟังไง อยากจะให้มันหนุ่มอยู่เรื่อยอย่างนั้น อันนี้ไม่ใช่ไม่ใช่ดูถูกชาวตะวันตกนะ ชาวตะวันตกก็เป็นพี่เป็นน้องทั้งหมดนั่นแหละแต่รู้สึกว่าเป็นอย่างนั้นโดยมาก ถ้าเป็นเช่นนั้นเราก็ยังไม่ยอมรับธรรมะไม่ยอมรับความจริง คือปกปิดทุกข์ไว้ในตัวของเราอยู่เสมอจึงไม่มองเห็นทุกข์จึงออกจากทุกข์ไม่ได้ เพราะไม่มองเห็นทุกข์นั่นเอง อันนี้ อาตมาขอฝากถึงแม้ยังไม่พอใจก็ฝากไปพิจารณาดูจะเป็นไงจะจริงไหม นั่นแหละคือความจริงแล้วแต่ว่า ลักษณะที่เราไม่ยอมรับนั้น ไม่ยอมรับ คนที่ไม่ยอมรับนั่นเรียกว่านี่คนยอมรับความทุกข์ไว้ในใจของเรา ถ้าไม่ยอมรับก็ไม่ถูกจุดของธรรมะ เสมอว่า เรามี เราคัน ศีรษะเรา นะเราเอามือเรามาเกา ขาของเราอย่างนี้มันไม่ถูกจุดมันนะ มันก็ไม่หายความรำคาญแต่นั้นแหละ ถ้าเราคันศีรษะเราก็เกาที่ศีรษะของเราซะ คันที่ขาเราก็แก้ที่ขาเราซะ ไอ้ความลำบากรำคาญมันก็หายไปเท่านั้น โยมลองดูสิ วันหลังน่ะถ้ามันคันบนศีรษะให้มันเกาขานี่มันจะถูกจุดมันไหม ทีนี้เป็นหลักธรรมะ หลักธรรมะทุกวันนี้เราทำไมเราถึงทุกข์ไม่หายคือเราเลี้ยงทุกข์ไว้ นึกว่าทุกข์เนี่ยมันเป็นของดี จะทิ้งไปก็กลัวมันจ้ะนึกว่ามันเป็นสุขจ้ะก็เลี้ยงทุกข์ไว้ ทุกข์มันก็อยู่สบายเราก็ร้องไห้ไปเรื่อยไม่สบาย ให้นั่งก็ไม่สบายให้นอนก็ไม่สบายให้อาหารดีๆก็ไม่สบายใจมันเป็นทุกข์อยู่เพราะอะไรให้อาหารไม่ถูกอาหารไม่พอมันไม่ถูกเรื่องมันคือเกาไม่จุกไม่ถูกจุดคันมันก็ไม่หายอ่ะ จะไปแก้โดยวัตถุต่างๆไม่ได้สิ่งทั้งหลายเหล่านี้ ทุกข์ที่มันเกิดขึ้นมาจะไปแก้วัตถุไม่ได้ จะวัตถุสร้างขึ้นเนี่ยมันพอกับใจของคนนั่นพอไม่ได้ นอกจากว่าเรารู้เรื่องของธรรมะเรื่องอนิจจัง ของไม่เที่ยง ทุกขังความมันเป็นทุกข์อนัตตาความไม่ใช่ตัวตน อย่างนี้ เป็นความจริงเหลือเกินเป็นสัจธรรม อ่าถ้าเป็นสัจธรรมจริงๆเรื่องรู้เรื่องของอนิจจังเช่นนี้แล้วถ้าหากว่า ใครนับถือคริสต์อยู่ก็เรียกว่าเห็นพระเจ้า ใครนับถือพุทธก็เรียกว่าเห็นพระพุทธ ถ้าใครไม่เห็นอนิจจังอยู่ในอยู่ในอยู่ในพุทธศาสนาก็ไม่เจอพระพุทธอยู่ในคริสต์ก็ไม่เห็นพระเจ้า ก็ไอ้ไอ้พระเจ้ากับพระพุทธเจ้านั้นมันอันเดียวกันเท่านั้นแหละธรรมะอันเดียวกัน ถ้าเห็นอนิจจังก็เห็นความจริงอันเดียวกันทุกคน ไม่แปรเปลี่ยนเป็นอย่างอื่น ฉะนั้นวันนี้ จึงให้ญาติโยมทั้งหลายทำความสงบดูไหม เรื่องที่ทำความสงบนี้บางแห่งก็ สงสัยเหมือนกัน การนั่งหลับตา บางคนก็เคยพูดว่าอู้ฉันไม่ไปแล้วนั่งหลับตาแต่ลืมตาอยู่มันก็ยังไม่เห็นนะ จะไปดับตามันจะไม่เห็นอะไรอย่างนี้ นะ แต่ครูในลึกซึ้งเข้าไปอีกว่าเรานั่งและลืมตาเดี๋ยวนี้นะ ลืมตาเดี๋ยวนี้เรามองไปเห็นบ้านนะไหม มองเห็นบ้านสายตาเราถึงไหม ถ้าดับตาแล้วอย่างนี้ นี่เอาจิตเพ่งไปถึงบ้านเราได้ไหม ดูอย่างนี้ ฉะนั้นท่านจึงให้นั่งสมาธิอย่าให้มันรวมเข้ามาให้มันเป็นกำลัง เพื่อให้เพื่อให้แก้ปัญหาต่างๆได้ ไอ้ความเป็นจริงแล้วอาตมาสอนกรรมฐานที่นี่ พูดหลายไปสักหน่อยหนึ่ง ไอ้ความเป็นจริงของไม่มากขนาดนั้นของนิดเดียวเท่านั้นเนี่ยไม่ใช่ของมากอย่างนั้น นี่พูดตามอาการของจิตเท่านั้นเนี่ย ไอ้เรื่องปฏิบัติให้ที่สงบนี่มันไม่ไม่มีอะไร มาก อย่าง แจ็คว่าไม่ให้พูดอย่างนี้ก็ดีแล้ว พูดไม่เคยพูดกับคนอื่นก็พูดกับตัวของเราเนี่ย นั่งก็พูดอยู่งั้นเนี่ยไม่มีปัญหาก็พูดอยู่อย่างนั้นเนี่ย พูดกับตัวของเราถามตัวเราอยู่นั้นเนี่ย นี่เรียกว่าพูดอยู่ในความสงบ ไม่ใช่พูดอยู่ในความวุ่นวาย เคยพูดไหม เคยพูดกับตัวของตัวไหมเนี่ย ที่ห้ามไม่ให้พูดกับคนอื่นเนี่ยนั่งเคยพูดกับตัวของเราไหม เคยพิจารณาไหมเนี่ย นี่คือจุดธรรมะจะเกิดขึ้นตรงนั้น ธรรมะจะเกิดขึ้นตรงนั้นความจริงจะเกิดขึ้นตรงนั้นปัญหาจะเกิดขึ้นตรงนั้น ไอ้การแก้ปัญหาจะเกิดตรงนั้นตรงนั้นเป็นที่เกิดของธรรมะ ตรงนั้นเป็นเหตุที่เกิดธรรมะ ไอ้สิ่งที่มันวุ่นอยู่นั่นน่ะ อาการที่เราทำไปโดยกายของเราก็ดี